จุฬาตัวเก่าตัวเดิมขึ้น
วันนี้ครับ วันนี้จุฬาตัวเดิมขึ้นดีตลอดครับ ตัวนี้ธนูไหว
ครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าฟังพ่อเด้อ
ธนูเมตรหนึ่ง
เดี๋ยว
สองเหมือนเพื่อนเคยนะครับ
พูดเสียง พูดละ เสียงคนปล่อยวาว เดี๋ยวมันขึ้นแล้วจังค่อยเบิ่งต่อไป
ครับ
มันลมบ่แหง
มื้อนี้ ว่าวว่าจุฬามันก็เป็นสิครับ
ลมไม่ลมไม่แรง
มื้อนี้ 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 มันก็ดึงแห้งอยู่นะครับ
หยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อน หยุดก่อน หยุดไว้
มันก็ดึงแห้งอยู่นะครับ
เอา เออคือปล่อยเฮ็ดหยังล่ะ พ่อโยกซื่อๆจับไปก่อนถอยไปพุ่นอีก ให้พ่อโยกให้จักหน่อยก่อน
ติดแล้ว
เดี๋ยว เอาจับไว้
เอาเด้อ
เอาปล่อยขึ้น ปล่อยขึ้นไปเรื่อย ปล่อยขึ้นไปเรื่อย
ก่อน
บ่ต้องหยุดปล่อยเลยเรื่อยๆเลยโอ้
มา
ปล่อยไปเลยโอ้ยนกเกือบตำเสือกว่ะเอาเอาดึงปล่อยขึ้นไปเรื่อยๆมี
มันมันมันหลุด
โอ้ย เว้ย เอาปล่อยขึ้นไปเรื่อยเอาจับอยู่บ่เดียวเนี่ย
มันมันเสือกสิหลุดนะ
เอายับไปทั้งพุ่นซะเออเอา เอออันนี้ก็ได้พออยู่หันละ
ไปอยู่ไหน
เอาจับไป ยับมาทั้งพี่อีกถอยหลังมาอีก เอายับมาเออเอาปล่อยบัดนี้ ปล่อยขึ้นไป
ต้องปล่อยเสือกให้ติด
เออ
เหมือนเมื่อวานนั้นนะครับ สองมือแล้วปล่อยเสือกติด
ปล่อยขึ้นไปเอา วาวดึงขึ้นไปน้ำซะเนาะคน เอาปล่อยขึ้นไป โอ้ ปล่อยขึ้นไป หยุดก่อนก็ได้หยุดก่อนก็ได้ดึงไว้ดี
ขึ้นแล้ว
ให้มันขึ้นอีกก้อนเดี๋ยว
เริ่มขึ้นไปแล้ว
เออมันขึ้นอีกก้อน
อ๋อขันไปเชือกขึ้นไป
จับไปก่อนจะเฝ้าปล่อยให้มันขึ้นไปก่อน
ว่าจุฬานะครับ
ให้มันขึ้นไปสักก่อนจะเฝ้าปล่อย
เสียงบ่ค่อยมีนะครับขาดขาดหาย
โอ้มันก็มีปานนั้นล่ะ
เสียงลมกับบึมบึมบึม ไปเลยบ่
เอาดึงไปพุ่นดูดึงไปจับไว้จับไว้เลยดึงไปถอยหลังไป เอาดึงอย่าปล่อยขึ้นไหมดึงถอยหลังเลยนะ
ดึง
เออ บ่แล้วดึงให้มันขึ้นสูงไง เอาปล่อยบัดเนี่ยปล่อยขึ้นเรื่อยๆ
พยายามมาเบิ่งช่องลุงหนวดครับ
เออ ช่องลุงหนวดดารากับเสียงเมียงครับ ดาราประจำช่อง
ซื้อช่องเนี่ย ซื้อช่องนี่
ช่องลุงหนวดแต่ว่าดาราประจำช่องกับเสียงเมียงครับ เลิกโรงเรียนมาสุดบอลเปลี่ยนเลยครับ
การบ้านยังไม่ครับสองหนาครับ
การบ้านแล้วว่าเห็นเลยครับ เรียนวาวก่อนครับ
เหลือสองเส้นเหรอครับ เหลือสองหนา
หุ่นบ่ให้แต่ใจรักครับดึงวาวก็สิบ่อยู่
ขึ้นเร็วไปนะ
เอาปล่อยขึ้นไปเรื่อยๆมันขึ้นก็ปล่อยมันขึ้นไปเรื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจับไว้อู้อู้อู้ไปหอดขนหุ่นเด้เอาขาไปข้างไว้จังซะ เออเอาคัดขาไว้ โอ้ยถุงมืออันหนึ่งหมาก็เอาไปเหียนทั้งใดบูบ่ใส่ถังมือนั่นนะ เสียงเมียงล่ะบ่ใส่ถังอ่ะ
อีหยังกูใส่อยู่
โอ
มือวาน้น่ะ
ถุงข้างซ้าย ของ เสียงเมียงอะโลดอ่ะ ข้างนี้มันของพ่อด้วยเนี่ย
ปิดก่อน
จับไว้ได้บ่พ่อจะไปปลดเสือกออกจากหลักนะ
รักเลย
มันเด้เสือกของหลักพุ่นนะ
ไปได้ไปได้
โอ้ยแม่นบ่เนาะ
เออ
ได้บ่
ฮะ
จับไว้ได้บ่
ปล่อยปล่อยเสือกปล่อยเสือกไปได้วะ
ปล่อยได้แต่ผิวต้องไปปลดหลัก
ฮะ
ผิวไปปลดเสือกอยู่พุ่นมา
โอ้
ค่อยๆ
ยปวดตัวเนี่ย
เอา ก็เดี๋ยวหนูก็สิจับบ่อยู่อีกมันลำติดลมแห้งปะ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เออสั่งมัน เอาค่อยๆย้ำมาหาพ่อเพีย
จำมึงนี่
อ้าวไปบานไปปลดเสือกกันไป
ฮะ
ไปปลดเสือกออกจากหลักนั่นนะ ย่างไปตามคณะพุ่นนะ เอาอย่าดึงไหมล่ะ ว่าวาวตัวหนึ่งว่าจะเอามาลองลมบ่มี เลยบ่ได้ลองเลย อันนี้วาวตัวใหม่ ว่าสิมาลอง ยกความเสือกยกความต่อ มาบัดเนี่ย โอ้ยมันคัก ว่าแลนวาวเนี่ยกระเป๋าบ่ทันวางเลย เอาไปปล่อยอีก ไปทางนู้นไปทางนู้น อันละอยู่หันละอยู่หันละปล่อยเลยปล่อยขึ้นเรื่อยๆ
เอาเชือกไปแล้วพัว มันก็ไปแล้ว
ป่าสร้างมันปล่อยขึ้นไปเยอะๆเลยแมน
พ่ออย่างนั้นบอก
ปล่อยขึ้นไปมันเยอะๆเลย
พ่อ มันขาไหม
ขาหยัง
มันขาของพ่อน่ะ
อ๋อพ่อเฮ็ดให้มันซ่าให้
เชือกไปบักไกลแล้วมันเนี่ย
จับไว้ก่อนจับไว้ก่อนครับมันหัวดิกลงจับไว้ก่อน
อ่าคือแล้วไป
อ่าค่ำแล้วตะเวนเริ่มตกดินอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้
แล้วนะ วันนี้ ตะเวนกำลังตกดินครับยังบ่ตกดีพ่อ
อ้าวปิดคลิปซะ
มื้อนี้ครับ มื้อคลิปหน้าค่อยมาเบิ่งใหม่นะครับ
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
เอออ้าวคลิปนี้
ค่อยมาเบิ่งใหม่นะครับ
คลิปนี้จบไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่
ติดตามไหมนะครับ